พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะที่กรุงเทพมหานครกำลังเผชิญกับวิกฤตมหาอุทกภัยครั้งประวัติศาสตร์ ประชาชนจำนวนมากต้องอพยพไปอาศัยในศูนย์พักพิงชั่วคราวของผู้ประสบอุทกภัย ภาพแห่งความประทับใจที่ชาวไทยได้เห็นในครั้งนั้น คือขบวนคาราวาน โครงการรถอาหารเพื่อนพึ่งพามาหาท่าน ที่เข้าไปช่วยเหลือพร้อมอาหารปรุงสุกแก่ผู้ประสบอุทกภัย อันเป็นน้ำพระทัยที่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาทินัดดามาตุ ประทานให้แก่ผู้ทุกข์ยากเสมอมา ขณะที่เสด็จไปทรงเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยที่ศูนย์พักพิงนั้น ได้รับสั่งเป็นกำลังใจแก่ประชาชนว่า ฉันมาด้วยใจ มีอะไรก็แบ่งปันกัน บ้านฉันก็ถูกน้ำท่วม ทั้งยังทรงลงมือปรุงอาหารเลี้ยงผู้ประสบภัยด้วยพระองค์เอง ตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีมาแล้ว เมื่อใดที่ประชาชนประสบภัยพิบัติ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาทินัดดามาตุ องค์นายกกิติมศักดิ์ มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จะโปรดให้เจ้าหน้าที่สำรวจพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อน เพื่อนำขบวนรถบรรจุถุงยังชีพ พร้อมรถประกอบอาหารลงพื้นที่ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ ด้วยการประกอบอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ แก่ประชาชนในเบื้องต้น พร้อมทั้งจัดทีมแพทย์ไปตรวจรักษาอาการเจ็บป่วยที่เกิดจากภัยน้ำท่วมอย่างรวดเร็ว แต่ละครั้งทรงคิดเมนูอาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้ประสบภัยให้ได้รับประทานสะดวกเก็บไว้ได้นานและให้คุณค่าทางโภชนาการ
ต้องทราบจำนวนของประชาชนก่อน แล้วก็จะกะอาหาร ต้องมีบุคลากรด้วยนะถ้ามีรถแล้วไม่มีบุคลากรก็คงจะลำบาก ก็จะได้ช่วยทำอาหารได้ไปได้หลายที่ก็มามาตรงนี้นี่สองคันเลย ตอนนี้ที่อื่นก็เลยยังไปไม่ทัน คราวนี้ก็นั่งกลุ้มกันเพราะว่าหลายจังหวัดหลายอำเภอ เราเองก็ ต้องทำให้ส่วนเยอะก่อน ไอ้ส่วนที่น้อยลงมา ก็ต้องรอนิดหนึ่ง แต่ก็จะไปช่วย พยายามเพื่อนพาไปพยายามไปทุกแห่ง
ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิ พระองค์ยังทรงจัดตั้งโครงการเสริมสร้างความมั่นคงทางอาชีพที่ยั่งยืนแก่ผู้ประสบภัย ให้สามารถผ่านพ้นช่วงวิกฤตได้ ภายใต้ชื่อโครงการ ข้าว ปลา นา ผักอินทรีย์ วิถีพอเพียง โดยได้น้อมนำแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้ อีกทั้งสนับสนุนการตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ทำเกษตรอินทรีย์ เลี้ยงสัตว์ และแปรรูปผลิตภัณฑ์ ผลผลิตที่ได้ยังนำมาเป็นวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารในตำรับเพื่อนพึ่งพายามยาก ที่พระองค์ประทานไว้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ และเพื่อเป็นเมนูเสบียงอาหารสำหรับช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไป พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาทินัดดามาตุ ทรงงานด้านสังคมสงเคราะห์และการสาธารณสุข ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี ดังพระดำรัสความตอนหนึ่งว่า ให้คิด ให้พูด ทำ แต่ในสิ่งที่ดีที่เหมาะสม มีน้ำใจไมตรี เอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่น รู้จักเสียสละผลประโยชน์ส่วนตน เพื่อช่วยเหลือสังคมส่วนรวม ด้วยความบริสุทธิ์ใจ